รีวิวลิปสุดฮิตจากแบรนด์ Ustar เป็นคอลเลกชัน Ustar Signature Matte Cover Crystal Glam Lipstick ที่มีทั้งหมด 5 เฉดสี ลิปสีชัดเนื้อนุ่มปากฉ่ำและติดทน มาดูกันว่าสีไหนเหมาะกับลุคไหนบ้าง สี 01 สี Daily Mauve สีชมพูหวานหวานๆเหมือนลิ้นกระต่าย ใครที่ชอบลุคใสหวานสีนี้เหมาะมากๆ ต่อมาเป็นสีเบอร์ 02 เป็นสี Peach Wave สีโทนส้มอมแดง ลุคสาวหวานซ่อนเปรี้ยว สีนี้ขับผิวมากๆค่ะ ส่วนตัวเปลวชอบสีนี้มากๆเลย สีเบอร์ 03 Cherry House เป็นสีแดงเชอร์รี่ที่ถูกต้อง สีนี้น่ารักมาก ยิ่งทาสียิ่งชัดนะคะ น่าจุ๊บสุดๆ ต่อมาเป็นเบอร์ 04 ค่ะ Nude Pumpkin สีนี้จะออกส้มอิฐผสมแดงนิดๆค่ะ สีนี้ดูแล้วเป็นสาวมีความมั่นใจ ได้ลุคเก๋ที่ไม่ซ้ำใครเลยค่ะ สีสุดท้ายสีที่ 5 So Plum สีชมพูอมม่วง สีนี้ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะชอบนะคะ แต่ว่าดันชอบเฉยเลย เป็นสีที่น่ารักมากละมุนสุดๆ แล้วสีติดทนมากด้วยนะคะ พอเช็ดออกก็ยังทิ้ง stain สีไว้ชัดเหมือนเดิม ชอบอะทุกคนสีสวยฉ่ำวาวมากๆ ปากฉ่ำไม่แห้งเลยพกติดกระเป๋าไว้เติมระหว่างวันได้เลยค่ะ และราคาก็น่ารักมากๆสำหรับลิปกระจกจากแบรนด์ Ustar